ขั้นตอนแรกใส่ ใส่ ดอกอัญชันไปแล้ว แล้วคนสักสองสามนาทีจนกลีบมันแห้งไปแล้ว แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปเลย ขั้นตอนที่สอง เรามาใช้คอน ช้อนคนให้เข้ากัน แล้วถ้าไม่มี ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา โอ้โห จนเข้ากันนี่เข้ากันแล้ว หรือว่าจะดื่มแบบร้อนหรือเติมน้ำแข็งลงไปก็ได้
เธอก็ลองชิมดูให้ลูกค้าดูว่าเป็นยังไง
น้ำแข็งอะ
ไม่ต้องชิมน้ำร้อนก่อนทีนิดนึง
ไม่เอามันก็จะ
ต้องลองหลายอย่าง ไม่เอาช้อนตักไม่ดีกว่าหรอ
อร่อย แต่มันไม่ค่อยหวานอะ